เมืองทะเลแห่งขุนเขา สุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเรือ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องสมุดประชาชน และส่งเสริมการเชิงรุกห้องสมุดเคลื่อนที่ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ จัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ การทำขนมคุกกี้แมคคาเดเมีย ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ การทำขนมกะหรี่พับ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมการพบกลุ่มนักศึกษาสกร จัดกิจกรรมการสอบกลางภาคนักศึกษาสกร จัดกิจกรรมการสอบเอ็นแนนักศึกษาสกร ครั้งที่ 2/2567 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นักศึกษาสกรระดับตำบล ภารกิจอื่น ๆ ร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอภูเรือ ร่วมพิธีเปิดและรับมอบนโยบายโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคุ้มบ้าน หมู่บ้านยั่งยืน รุ่นที่ 6 ของกรมการปกครอง เข้าร่วมโครงการอบรมเสริมสร้างประสิทธิภาพบุคลากร สกร ประจำจังหวัดเลย ยกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมิติใหม่ เพื่อพัฒนาการศึกษา รับคณะศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้สู่สถานศึกษาเป็นเลิศจากสกร ระดับอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ร่วมจัดนิทรรศการออกร้านในงานกาชาดดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี 2568 เราชาวสกร ระดับอำเภอภูเรือจะร่วมส่งเสริมให้ประชาชนชาวอำเภอภูเรือ ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต